สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคส พาโชคคนเดิมลุงสพารวยครับเมื่อนี้ พาพี่น้องมาตามแนวทางพ่อปรีชาลูกเทวดานะครับ ผีเสี่ยวครับ ผีเสี่ยวมาบอกแล้วครับ ผีเสี่ยวมาย่อสวงแล้ว แล้วก็บอกตัวเลขแนวทางนะครับ ส่วนสิเป็นตัวใดนั้นพี่น้อง เอฟ ซี เขามาฟังเบิ่งกันพ่อปรีชาฝันเด็ดแล้วครับ เด็ดแล้วครับเมื่อนี้เด็ดที่สุดว่าสั่นไป ให้ฟังไปเบิ่งกันครับพ่อปรีชามาฮอดมาถึงแล้วครับ ได้ยินเสียงแววแวววางได้ก็ครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมานอนเมื่อคืนเนาะ
ครับผม
ฝันไปฝันไป ไปหาปลาฝนตกกันน้ำพ่อที่เสียให้หน้าน่ะจักมาจะใส่กระดอกกระเดียมีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆน่ะ
ครับ
เราเสียห้องไว้ <laughs> สนเข้าไอ้กล้วย
ปลา
สน
มัน
คอนะ
เข้า
ปลาสนเข้าปลาห้อยไว้ห้อยไว้หลานเพิ่นว่าโอ้ยเอาบ่ปลาเอาบ่ปลา หน้าหน้ามันเด้อเบิ่งข่อยได้มาเด้อเบิ่งของมันเต็มหม้อคอกเอาว่ากิโลร้อยห้าสิบโอ้ยเอากูได้ของกูเบิ่งดูกูลามไปคือควายซั่นเนาะ
เขาสิมาขายให้โลละร้อยห้าสิบ
เออ แม่น
บ่เอา
บ่ อืมกูลามคือควายปลากูเบิ่งดูซั่นเนาะ
ครับ
เออ ได้คักได้เนี่ย เอาไว้เฮ็ดคอกไว้บัด
ปลาน่ะ
มันทางใต้เอาพลาสติกห้องเอาดินใส่บ่ให้น้ำบกนะ
หมายว่าเฮ็ดเป็นหลุมไว้ว่าน่ะไป
เออเฮ็ดเป็นคือสานี่
คอกไว้เลยคือสานี่มันบ่ครับ
เอาบล็อกกันเอาบล็อกก่อไว้สองก้อนนะ
แสดงว่าได้คักแล้วตัวนี่พ่อปรีชา
แอม ห้วย ฮอดเฮ็ดคักซะดิบ่ให้ออกบ่ดิเอาด่างเขียวหยิบอ้อมไว้พร้อมบ่ดิ
ครับ
คักบ่จะเฮ็ดคักบ่
ปลาจักโต
หลายแล้วนับบ่ได้แล้วปลาคอน่ะ
ปลาคอ
ฟังแต่ว่าเป็นคอกนี่เนาะ
เป็นคอก
เออเลี้ยงไว้
ขังไว้
เลี้ยงไว้ว่าบ่ขาดเด้อบ่ขาดดอกสิเอาลูกมันมันสิเอาลูกมึงแม่มันสิไปปล่อยให้เก่ามันน่ะ เอาลูกมันมาเลี้ยงมันน่ะ
เลี้ยง เลี้ยงไว้ถ้าเอาลูก
แม่น
คือหมูนี่บ่
คือหมู
ปาด
หนึ่งนี่มาแท้หนึ่งนี่มันน่ะ
หนึ่งนี่มาแท้
นั่นคือ แม่น
จังไดคือว่าหนึ่งสิมาพ่อปรีชา
มาหนึ่งมาหนึ่งสิแม่นบ่เอานี่เอาแต่ลูกมันนี่แล้ว
อืม
ก็สิว่านี่ครับเนี่ย
โอ้แม่บ่เอาเอาแต่ลูกมันเลยว่าหนึ่งมา
เออ เออว่าสิเอาไปปล่อยแม่มันน่ะ
ครับ
เออ ตัวใหญ่เนี่ย
หมายว่าหนึ่งนี่มาแล้ววันต่อไปพอมันมีแต่ลูกมันมันบ่ครับ
มาครับ เที่ยวมาหยอว่า หมอศูนย์กับหนึ่งมากันนี่งวดนี้ว่าซั่น
เสี่ยวน่ะ
แม่น
เว้าแห้งๆนะครับเสี่ยวมาหยอวางไหน
เออ หยอว่าหมอศูนย์กับหนึ่งมากันดิอย่าลืมเด้องวดนี้ว่าซั่น
อืม
คือว่าหันน่ะพี่กับน้องมากันมันไปเริ่มจะหาสองหมด โอ้ยไปเกลียดแห้ง
โอ้บ่
หาสองหาสาม
น้องติดบ่เอา
เออ
เอาแต่น้องห่าง
มันจะน้องห่างมันมานี่เอาน้องติดทีละนี่ศูนย์กับหนึ่งเนี่ย
บาดนี้งวดนี้นี่น้องติดเลยเห็นบ่ครับ
น้องติดเลยเออนี่นะชัดเจนแล้วบัดชัดเจนคักแล้ว ฝันว่าได้ปลาพร้อมมา
ชัด ครับ
มาหยอพร้อมมัน ฝนตกอ่ะบ่มันตกอย่างน้ำท่วมทงท่วมท่าตกไหล เพราะน้ำเพียงตุ่มม่องนี่
ครับ
พ่อปูออกห้อยดีๆเนี่ยออกหูออกหยังนี่ล่ะนี่ล่ะขึ้นมาเขาบ่เรียนจับเอาจับเอาง่ายที่ตายนี่บัดน่ะ
ครับ
เออ
แสดงว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เลขที่พ่อปรีชาให้มาอาจสิอยู่แล้วไปจั่งซี้บ่ครับ
อยู่แล้วอ่ามันสิเป็นแปดศูนย์เจ็ดนี่ก็ได้เนาะตัวเก่านี่แปดศูนย์เจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดนี่ก็ได้แล้วแต่พอดีคิดไปแต่ว่าให้แล้วหลักสามนี่ว่าสามมาแห้งคือสามศูนย์เจ็ด
ครับ
สามหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้านี่แหละ
แต่ว่าเจ็ดมีแปดมี
แม่นเก้าวัดชิมเนี่ยเก้าคำนั้นมากกันออกสิบเก้ารถหนึ่งหนึ่งเก้ารถนั่นให้เท่านี้แหละ
อืม
เก้ากับบ่ถิ่มแม่นบ่ครับ
บ่ถิ่มสามตัวบ่ถิ่มเด้ฟังศูนย์เจ็ดแล้วสิบเจ็ดสิบเก้าบ่ได้ถิ่ม
ย่างไปเอา
สามตัวบานนี้ สามตัวล่างก็บ่ได้ถิ่ม
อืม
สามเจ็ด สิบสาม กับห้าหกนี่ยังไว้เลย
อืม
เออห้าหกห้าเจ็ดก็เป็นตัวร่อง
ทิมบ่ได้แล้ว
ห้าเจ็ดเป็นตัวร่องเก่า
บ่แม่น อยู่แล้วบ่เลขนะ
อยู่คักแล้วอยู่คักแล้ว บามอยู่คักแล้วงวดนี้วันนั่นฮะ เออ หกสามไว้หันละมันบ่เป็นหยังดำตัวนี่มันซื้อบ่ซื้อก็แล้วไปวันน่ะ
อืม
เนาะมันว่า
แม่น
สามหกสาม แต่ว่ามันมาหยองสั่นเนาะเสี่ยวเนาะว่ามันเนี่ยมันสิเอาเอาดูซั่นว่า เดี๋ยว จุดธูปมันเศร้า
หืม
ธูปล่ม ธูปล่ม บานมันล่มไม่ไหม้ข่อยเบิ่งคือยัง
อืม
คือยังเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดอยู่บนเจ็ดหนึ่งสามบอกโศกใส่เบิ่งไปเบิ่งแต่เมียเพิ่นว่ามันบ่เห็นน่ะมันล่ม มันล่มออกจากกันเหล็กนะ จูดแล้วข่อยเมาตลกหญ้าเนาะ
มันหลุด
มันล่ม
แต่พ่อปรีชาก็บ่เห็นมันบ่
ข่อยเห็นพอล่างๆมันล่มที่แรกล่มบ่ทันได้บ่ทันได้แตกคักนะ ก็สิคือ เอ่อเจ็ดหนึ่งสามเนี่ยสามหนึ่งเจ็ดนี่นะ
ครับใครครับค่ะ
ครับใครครับข้าตัวสุดท้ายมันเป็นมายาคือเลขสามนี่มันน่ะ
โอ้
ตัวตัวแรกเนี่ยสามแล้วก็หนึ่งแล้วก็เจ็ดนี่มันน่ะ
อืม
ตัวหนึ่งนี่ชัดเจนตัวหนึ่งอยู่กลางนี่
บาดนี้ที่ฝันว่าเห็นปลาคอหลายๆขังไว้คือหมูนี่
เออ
บาดนี้สิตีว่าจังไหนขังไว้แล้วดิ
ตีว่า บางสิ ไผมา ขาไว้ขาเด้อแม่มันนี่ซุ่มนี่ เสียวแม่ไปปล่อยอยู่เอาแต่ลูกมันไว้วางสิแม่ ว่าที่ว่าหนึ่งปลาลูกคอกนี่ ดูว่า
เรียกว่าหนึ่งมา
เออหนึ่งมาหนึ่งมากก็ให้สามหนึ่งเจ็ดเท่านั้นล่ะ
สามหนึ่งเจ็ด
แม่น สามหนึ่งเจ็ดหกสามไว้หันละ เอาเอาสามหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
คือเพิ่มสามหนึ่งเจ็ดตัวเดียวแม่นบ่ครับ
แมนแมนตัวเสี่ยวมาย้อนเออเพิ่ม
เพิ่มมาบ่ เพิ่มสามหนึ่งเจ็ด
แมนเสี่ยวมาย้อน
อันนี้ สามศูนย์เจ็ดก็มีแล้ว
ตัวนี้แหละตัวเด่นคักอ่ะ
เด่นเลยบ่
เออ
สามศูนย์เจ็ดเนี่ย
สามหนึ่งเจ็ดกับสามศูนย์เจ็ดน่ะ
ตัวเด่นที่สุดบ่ครับ
เด่นที่สุดเลยสามศูนย์เจ็ด <laughs> ขันมาศูนย์เนี่ยออกเป๊ะเลยศูนย์เจ็ดเลย
โอ้
เออขันมาหนึ่งออกขันมาหนึ่งก็สิบเจ็ดกับสิบเก้าเลยน่ะเท่านี้ละหมด
วัน
เพิ่มตัวใดก็เพิ่ม
แล้ว สามหนึ่งเจ็ดถึงว่า
สามหนึ่ง
สามหนึ่งเจ็ด
เออ
สามตัว
สามตัว
กับเพิ่มเป็นเลขสิบเจ็ด
เออก็เพิ่มเป็นเลขสิบเจ็ดนั่นน่ะ อืม ก็สามหางเข้าละ อืม ตัวนั้นซื้อบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง สามหกสามเหมือนแล้วมักก็ซื้อเห็นว่าก็ให้สามตัวเท่านั้นตัวเด่นคัก อืม ให้ศูนย์เจ็ดสิบเจ็ดกับสิบเก้าเท่านี้ล่ะ
เท่านี้
เออพอแล้วเออขีดเส้นใต้ไว้รถ
ศูนย์เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าตัวเด่นมันบ่
ครับครับตัวเด่นสามตัวเท่านี้ เออ
สิบเจ็ด
มาโชคใส่ไปเศร้าก็ให้ตัวนี้ล่ะ แล้วปล่อยแล้ว
แบบนี้บ่มีตัวปล่อยอีกตัว
บ่บ่บ่มีแล้วบัด บ่เว้าคักแล้ว
เต็มแล้ว เต็มเอียดแล้ว
บ่ว่าทูบก็จูดแล้วเนาะ
ครับ
ทูบ
นี่บ่แม่นบ่เบิ่งดู
คันมันบ่ล่มควันไข่อยู่แม่นแม่นแม่นเออเออ หนึ่งเจ็ด
ครบครบแล้วเนาะนี่เนาะ
ครบแล้วครบแล้วครับครบแล้ว
ครบสูตรแล้ว
เพราะว่าบ่แม่นเพิ่มคือว่าเลขเสี่ยวมาหยอกับจุดธูปมันสิเข้ากันอยู่
เที่ยวมาเหยาะมันบ่ครับ
หยอว่าหมอ ศูนย์กับหนึ่งมานำกันเด้งวดนี้ว่าจังซี่
ครับ
มาหยอว่าศูนย์กับหนึ่ง
เออ มานำกัน
สิมาน้ำกัน
เออ
เสี่ยวเสี่ยวผีบอก
เสี่ยวผีน่ะ เออ มาหยอคือเก่าน่ะ
จับ
นี่มันดังสั่นเด้
เบิ่งดู
คือยังหันล่ะคันว่าอ้ายกับน้องนี่โอ้ยหาสองก็มันข่อยคิดแล้วข่อยนอนบ่หลับหมดคืนว่าเนาะ เนาะให้หาสามออกหาสองนี่มัน
มันคือมาคักแท้ติ
เออมาคัก มาขนาดตอนเนาะขนาดเลยตัวเดียวบ่มีปัญหาดอกมัน โทรมาถามหลายอยู่ อาจารย์อยู่หนองคายก็โทรมาแล้ว
ตามนั้นหาข่อยเบิ่งละ
มักอยู่มักอยู่พ่อกันเนี่ย มักตัวนี้แล้วเนี่ย โอนต้นที่เขาละสามเจ็ดอยู่หลัง
โอนต้นสามเจ็ด
เออ สามเจ็ดกับสิบสาม สามเจ็ดสิบสามห้าหกเนี่ยสามตัวนี่ละ อยู่บนกับโอนต้นบักศูนย์เจ็ดนี่ละศูนย์เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าสามตัวเด้อ นี่ละครับ
อืม
มานี่นิดเดียวนิดเดียวมานี่เด้อ
ก็เด้อ เออนะ นิดเดียวนะ ป้าปะ
นิดเดียวนิดเดียวอีกนิดนึงโอเค
นิดนึงเออ
เอานิ่งๆ
ทั้งพี่เลย เอาแคบเด้อครับเด้อ มัดเท่านี้นะเบิ่งแล้วเออ มัดเท่านี้นะแคปหน้าจอไว้ คือว่า
หรือคัน
ชัดเจนอะไรเลขคือเขาคักกันล่ะ
หรือคันเพิ่นเพิ่นเตียวก็ได้เนาะ
เตียวก็ได้
ปลาคอ
ได้หลายเป็นหลายตัว
ขึ้นมา
ไม่ได้นับดอกเอามาขังไว้เป็นหมูนี่
สนเข้าไว้
ปล่อยหมดแล้วเอามาขังไว้ปล่อยว่าให้มึงออกลูกกันเด้อออกลูกแล้วกูจะเอาลูกเลี้ยงไว้แม่มันซุ้มนี่กูจะไปปล่อยอยู่สั่นว่าน่ะ
บ่
ปล่อยลงหนองคือเขาวันน่ะ ลงหวยลงหนองคือเขา
เอาไปปล่อยลงห้วยลงหนองเลยที
เออ
แม่มันเสียวไปปล่อยเสียวลูกมันไว้ทะเลี้ยง
ไปปล่อย เออมันเป็นห้วยเป็นหนองเข้มหน้านะ
โอ้
นี่หน้าทงเก่าพร้อมนี่เลยนี่ เพราะว่าสิบ่หนีไปไส มองเคยไปหาปลาน่ะหน้าทงเก่าอยู่บ้านเก่าพุ่น
โอ้ทงที่ว่ามันขึ้นมานั่นที่มันออกเจ็ดแปดงวดนั่น
เออเออเออ
แปดเจ็ดน่ะ
แมน
ที่มันขึ้นมาตัวเดียวน่ะ
เออเออนั่นแหละ
บัดนี้ขึ้นมาหลาย
มาหลายกันยังว่าหนึ่งมาแห้งกันยังว่า
หนึ่งไม่แห้ง
บ่ว่าสิเลี้ยงเอาลูกมันวางสิไหม บ่ว่าเสียวขาแม่นจักเสียตัวดิ
หนึ่งไม่แห้ง
แม่มันสิปล่อย
ปล่อยเออพอเอาลูกมันแล้วลูกมันหลายกว่าแม่มันซั่นว่า
ปลาหลายนี่คือบ่มีแปดจักตัว
เนาะ
พ่อปรีชา
ปลาคือบ่มีแปด
แปดติ เออแปดก็มีก็มักเอาแปดหนึ่ง
เออให้เพิ่นนั่นนั่นไว้
เออ เออแปดหนึ่งเอา
ให้เพิ่นตีไว้
วางได้ก็
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งที่ขันมากมันบ่
อืม แมน
อืมเบาเอาเนาะบ่ต้องนั่นเนาะ
อืมแม่บอกเอาเนาะแปดหนึ่งเด้อขันมักเด้อเพราะว่าปลานี่มันก็เป็นแปดเป็นเจ็ดได้เนาะ
ครับ
เออ
ก็สิมากแปดหนึ่งนี่ว่าปลาน้อยบ่
เอาลูกมัน
สิเอาลูกมัน
เออเพราะว่ามันมีแต่แม่แต่ไข่แล้วเออมีแต่ปลาไข่วะ
ครับ เลขงามอยู่แปดหนึ่งเนาะพ่อปรีชาเนาะ
เนี่ย เออแปดหนึ่งเออ
เอาถ่ายคลิปก็ขอบคุณพ่อปรีชาหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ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  ครับขอให้โชคให้รวยฟังเด้อติดตามพ่อใหญ่ปรีชาลองเมืองเด้อ
ขอให้โชคขอให้รวย
ม่วน ว่าหันขอโคตรท้อไฟมันก็ให้ถือคักถือแน่ดอกแต่ว่ามันผิดน้องผิดอ้ายอยู่ซื่อ